คะ ก็ แต่เดี๋ยวดิฉันลองไปถามดูนะคะว่าวันนี้ท่านอุตส่าห์มานั่งเอ้ยมายืนค่ะมายืน conduct ให้กับ คอนเสิร์ตศรวณีนั้นท่านรู้สึกอย่างไรนะคะอาจารย์คะ บอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
ความรู้สึกนะฮะ ความรู้สึกความจริงความรู้สึกลึกๆเนี่ยเอาไว้ไว้ไว้บอกกันสองคนแล้วกันนะครับ นี่นี่คือคำขอร้องครั้งสุดท้ายครับ <laughs> ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ที่ได้นำนักดนตรีมาเล่นให้คุณศรวณีนะครับเพราะว่า เพลงที่คุณศรวณีร้องเอาไว้เนี่ยหาฟังยากนะครับปัจจุบันนี้หาฟังยากแล้วก็นักร้องที่เป็นนักร้องจริงๆเนี่ยสมัยนี้เราก็หาฟังยากแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ดีใจมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นก็ขอขอมอบเพลงคำขอร้องครั้งสุดท้าย แล้วก็เพลงอยากจะสารภาพกับเธอสองเพลงต่อกันตรงนี้ก่อนนะคะ มอบ ที่จริงก็ขอมอบให้กับทุกท่านนะคะแต่พิเศษไม่ทราบใครก็กระซิบขอมาว่าให้มอบกับอาจารย์แมนรัตน์เป็นพิเศษเอ้ยอาจารย์วิรัตน์เป็นพิเศษค่ะ ผิดทุกครั้ง สิ่งนี้นี่หรือคือพยานรักสิ่งที่ตัวฉันตระหนัก ประจักษ์แจ้งเหตุจากใคร แม้คุณปฏิเสธอ้างเหตุสารพันทั่วไป ย้ำกล่าวซ้ำสักเท่าใด ว่านี่ไม่ใช่เลือดเนื้อของคุณ แต่ฉันเป็นหญิงทราบจริงแน่ใจ เจ้าของนั้นเป็นชายใด แม้ไม่มีหลักฐานค้ำจุน สุดโชคสุดช้ำถ้อยคำกล่าวหาของคุณ เปรียบฉันเป็นหญิงใจบุญเปลี่ยนชายนอนหนุนร่วมหมอนทุกคืน ไม่เหมือนน้ำหยดหลั่งลงรถสา ทันทีน้ำหายรอยสายคลายชื้นสัมพันธ์ของเรา แม้เพียงคลุกเคล้าชั่วคืนฝากคำคมคืนให้ฉันสะอื้น มนมอง ให้กำเนิดไว้แต่ไม่ใยดี เลือดเนื้อของฉันก็นี้ฉันยินดีมีไว้ครอบครอง ลูกเอ๋ยกำเจ้าพ่อเขาไม่เคยยอมมองสุดท้ายที่จะขอร้องเพียงหันมามองดูให้เต็มตา หน้าเหมือนใคร ไม่เหมือนน้ำหยดหลั่งลงรถสา ทันทีน้ำหายรอยสายคลายชื้น สัมพันธ์ของเรา แม้เพียงคลุกเคล้าชั่วคืน ฝากคำคมคืนให้ฉันสะอื้นมนมอง ให้กำเนิดไว้แต่ไม่ใยดี เลือดเนื้อของฉันก็นี้ฉันยินดีมีไว้ครอบครอง ลูกเอ๋ยกำเจ้าพ่อเขาไม่เคยยอมมองสุดท้ายที่จะขอร้องเพียงหันมามองดูให้เต็มตา หน้าเหมือนใคร